เจอเทคพอร์ตเทคพอร์ตกับพี่น้อง ไปลุยต่อวารุตา วันนี้แบงค์ม่วงไม่ได้เธอไม่ต้องกลับบ้านเลยนะจ๊ะ แบงค์ม่วงแบงค์ม่วงจ้า แบงค์ม่วงแบงค์ม่วง ลุยเลยสามี เรียงดีๆ เรียงดีๆ 30 ยูโร 60 เซนต์คูณด้วย 36.5 ได้มา เก็บเลยจ้า ออกนอกบ้านก็เจอแล้วค่ะ ไปลุ้นไปลุยกับวารุตาด้วยกันค่ะขวดครับพี่น้อง2ขวดมุมนี้เลยจ้า ลุยต่อลุยต่อ เจออีกแล้วค่ะ3 บาทเก็บเลย ผู้คนเยอะเลยค่ะ แต่ก็กำลังทยอยกันกลับบ้านแล้วค่ะ วารุตาเจอ3 บาทเก็บก่อนจ้า ว้าว อีก3 บาทจ้ะพี่น้อง นี่อีก3 บาท6 บาทเลยจ้า อีก3 บาทเลยจ้า เจอแก้วสุดยอดสุดยอด9 บาทอีก3 บาทเลยจ้า เดี๋ยววรุตาจะเอาไปคืนค่ะ มาแล้วครับพี่น้อง2 ยูโรค่ะอ้าวขวดเต็มเลยจ้า โอ้ยคนเตะขวดไปเตะขวดมาเลยค่ะ โอ้ยลุยกันต่อเลยค่ะ ลุยกันต่อเลย ได้อีก2แก้วค่ะ ได้อีกแก้วนึงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของวารุตาได้เต็มอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้สามีไปส่ง นี่วารุตาได้อีก3 บาทเลยจ้าวารุตาเจออีก2ขวดค่ะเดินต่อเลยค่ะ วารุตาเจออีก9 บาทเลยจ้าอีก2ถุงอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปส่งก่อนสามีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะวารุตาขอไปส่งก่อนก่อนที่ห้างจะปิด หูยเจอรัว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 ตอนนี้ ได้เงิน160 บาทอยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปส่งกันก่อน ขอให้ตู้ว่างตู้ว่างโอ้ยตู้ว่างตู้ว่างโชคดีเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ2 ยูโร 4 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะ40 บาทรีบไปลุยกันรอบต่อไปเลยจ้าผู้คนกำลังเลิกค่ะ วารุตาก็ รีบแล้วค่ะ เพราะว่าห้างก็จะปิดด้วย สามีเมื่อกี้ก็บอกว่าฉันจะรอเธออยู่มุมนี้นะคะ วารุตามองหาเขาไม่เจอ แต่เขาก็มีถุง เดี๋ยวเขาก็เอาไปส่ง เดี๋ยวเราต่างคนต่างก็เดินกัน เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน แล้วมารวมเงินกันนะคะว่าเราได้กันสักเท่าไหร่ ตอนนี้วารุตาได้ 240 บาทแล้วค่ะ รุตาเจออีก 9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ ลุยกันอีกเลยค่ะ อ้าวเจอแจ็คพอตอีกแล้วจ้า คนใจดีให้แก้ววารุตา 2 แก้วโหยขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะ 4 ยูโร ตาเจอขอเก็บก่อนค่ะ วารุตาเจอมุมนี้ขอเก็บก่อนละจ้าพี่น้องวารุตาเจออีกมุมนี้บอกได้เลยรัวรัวรัว5ขวดเลยจ้ะพี่น้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ฟังเสียงวารุตาบรรยายเอาแล้วกันจ้าแก้วอีกใบหนึ่งครับพี่น้องรีบไปส่งเลย วันนี้บอกได้เลยนะคะว่ามันมากๆเลย โอ้ย มาช่วยวารุตาเก็บขวดกันก่อนเลยค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้เจอสามีแล้ว อันนี้3 บาทเก็บเลยจ้ารุตาเจอขอเก็บก่อนเลยจ้ามาอีกแก้วหนึ่งแล้วค่ะ รีบไปหาที่ส่งกันเลย โอ้ยวันนี้คนเยอะมาก เยอะจริงๆเลยค่ะ วารุตาเจอ9 บาทขอเก็บกันค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะ เมื่อกี้วารุตาหาร้านคืนแก้วไม่เจอ เดี๋ยวไปหาร้านก่อนค่ะ ลุยไปหาร้านกันเลยค่ะ โอ้ยวันนี้มีของเด็กเล่นด้วยค่ะ จ้าเจอ3 บาทขอเก็บก่อนจ้าอีก3 บาทจ้าคนยังดื่มยังยืนดื่มยืนกินกันอยู่เลยค่ะ เจออีก2เลยจ้าค่ะเจออีก2เก็บเลยจ้าอีก9 บาทเลยจ้าเจอแจ็คพอตแจ็คพอตกับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง4 ยูโรกว่านับเงินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะอุ้ยสามีอยู่ไหนคะเนี่ยวารุตาเมื่อกี้ไปส่ง3 ถุง แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังจะทำการเก็บกวาด แล้ววารุตามีเวลาแค่ประมาณ 30 นาทีก่อนห้างจะปิดค่ะ วันนี้ขอให้วารุตาขอให้ได้ประมาณ 500 บาทกลับบ้าน ขอเป็นแบงค์ม่วงแบงค์ม่วงแล้วกันนะคะ แบงค์ม่วงแบงค์ม่วงค่ะ อุ้ยเจอข้างหน้า 9 บาทนี้ขอเก็บเลยจ้าได้แก้ววารุตาขอไปคืนก่อนค่ะ วันนี้เวลาเป็นเงินเป็นทองเร็วเท่าไหร่เร็วได้วารุตา ก่อนห้างจะปิดก่อนคนจะเลิก 2 ยูโรค่ะ มาอีกแล้ว 2 ยูโรครับพี่น้อง ลุยครับพี่น้องเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น รีบๆเลยค่ะ เมื่อกี้นะเจอกับสามีตอนนี้ไม่เห็นสามีแล้วค่ะ ไม่รู้สามีไปอยู่มุมไหน3 บาทจ้าจ้า เมื่อกี้ไปคืนแก้วได้มาอีก4 ยูโรค่ะวรุตาจะเอาของตรงนี้ไปส่งก่อนค่ะเอารถมาทิ้งไว้ตรงนี้อีกแล้วค่ะ เอาไปคืนก่อนเลยค่ะ3 บาทจ้า 91 เซนรีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ หัววารุตายุ่งวันนี้แยกกับแฟนตลอดเลยค่ะ ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเก็บเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเกือบ3 ทุ่มแล้วค่ะ นี่คืองวดสุดท้ายที่วารุตาจะได้ส่งขวดค่ะ ได้มาอีกแล้วจ้า เดี๋ยววารุตาจะรวบรวมเงินทีเดียว แล้วจะได้รู้ว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ค่ะวารุตาเจออีกแล้วค่ะพี่น้องขอเก็บก่อนเลยจ้า นี่เลยจ้า ใบนี้นะคะ ใบละ 80 บาทค่ะหุยวันนี้โชคดีรัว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 เลยจ้า เดินต่อเลยจ้า เดินต่อเลย อุ้ย วันนี้รัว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 9 บาทจ้าไปลุยต่อวารุตา วันนี้แบงค์ม่วงไม่ได้เธอไม่ต้องกลับบ้านเลยนะจ๊ะ แบงค์ม่วงแบงค์ม่วงจ้า แบงค์ม่วงแบงค์ม่วง วันนี้กับสามีแทบจะไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เจอกันแค่ตอนเดียวตอนที่เอาเงินให้ เดี๋ยววารุตาเอาแก้วไปคืนอีก หุยตอนนี้คือวันนี้นะคะ คือวารุตากำลังจะบอกทุกๆท่านว่า วารุตาน่าจะได้แบงค์ม่วงกลับบ้านกับพี่น้อง ร้านค้าวันนี้ก็เริ่มทยอยปิดแล้วค่ะนู่นวารุตาเจออีก3 บาทมุมนี้ ขอเก็บก่อนเลยจ้า นี่ค่ะ3 บาท3 บาท5 บาท9 บาทเก็บหมดเลยจ้าวันนี้ อีก3 บาทจ้ะพี่น้อง ลุยต่อเลยค่ะ นี่อีก3 บาทจ้ะพี่น้อง นี่อีก3 บาทเลยจ้า ลุยกันต่อ มีขวดให้เก็บแต่ตอนนี้ห้างปิดแล้วนะคะ ปิดแล้วค่ะ อีก3 บาทจ้าอีก6 บาทจ้ะพี่น้องวรุตาได้มีอีก2 ยูโรค่ะ เสียงระฆังตีแล้วค่ะว่านี่คือ3 ทุ่มซึ่งเป็นเวลาที่ห้างปิด วารุตามีอีกเต็มถุงแต่ไปส่งไม่ได้แล้วค่ะ แบบนี้ต้องหิ้วกลับบ้านค่ะ บาทจ๋า ตรงนี้จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะ ใครที่ดื่มเยอะๆก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้นะคะ แต่ไม่ฟรีต้องจ่ายเงินค่ะ เจออีกแล้วครับพี่น้อง อีก9 บาทเลยจ้า สามีโทรตามแล้วโทรกลับบ้านว่าอย่างนั้นกลับบ้าน โอ้โหสามีโทรตามกลับบ้าน เพราะว่าห้างปิดแล้วไงคะ นู่นก็บอกเขารออยู่ที่ลีออนฟิงเกอร์อยู่ไหนนู่น นี่สามีเอาเหลืออีก2ถุงกลับบ้านค่ะจ๋า สามีบอกว่าเงินไปนับที่บ้าน เพราะว่ามันเต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้วรุตาจะได้แบงค์ม่วงกลับบ้านหรือเปล่า วันนี้ อยากจะบอกว่า เก็บไม่หยุดส่งไม่หย่อนยั้งกันไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราเก็บแก้ว เมื่อเอาไปคืนแก้วละ2ยูโร2ยูโรแก้วละเกือบ80บาททีเดียวค่ะ ถือว่าวันนี้โชคดี มากๆเลยนะคะ วรุตาวันนี้คือร้อนร้อน ไอ้ที่ใส่หมวก ไอ้ที่ใส่ผ้าพันคอนี่แทบจะถอดออก แต่ถ้าถอดออกแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปวางที่ไหน ก็เลยวางไว้บนหัววางไว้บนคอแบบนี้ แล้วมันก็ร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ก็ทนเพื่อเงินค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าได้เงินวันนี้เท่าไหร่แบงค์ม่วงหรือเปล่า ลุยเลยสามี เรียงดีๆเรียงดีๆ ภาวนาแบงค์ม่วงแบงค์ม่วง นี่ประดับประดาเหลือเกินเธอ
60.
เรามีกล่องใส่เหรียญอีกต่างหากนะคะ มานับกันเลย
60.
30 ยูโร 60 เซนจ้า 30 ยูโร 60 เซนคูณด้วย 36.5 ได้มา 1,100 บาท แบงค์ม่วง2ใบโอ้โห ไม่คิดว่าเราจะได้ขนาดนี้ที่เราได้น้องด้วยว่าเราเจอกระป๋องที่เป็น ไปคืนแล้วได้2ยูโร2ยูโรเราได้เยอะมากเลยค่ะ มันก็เลยได้ภาพรวมทั้งขวดรวมทั้งกระป๋อง 1,100 บาท เราทำงานกันประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเองนะคะ ถือว่าชั่วโมงการทำงานของวรุตาชั่วโมงละ 500 บาท ชื่นใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ วันนี้วรุตาแทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะต้องรีบเร่งที่ห้างแล้วก็รีบเร่งไปส่งด้วย เพราะวันนี้คนเยอะมากทีเดียวเลยค่ะ แต่สรุปสุดท้ายมาแล้วชื่นใจ ชื่นใจ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า ขอเอาแบงค์ม่วงสองแบงค์นี้ไปนอนกอดให้อุ่นใจค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย